นี่นะคะตัดข้าวโพดแล้วจะแหกให้ดูนะคะว่าจะมันจะแค่วหว่องหรือมันจะแค่วไม่หว่องนะคะท่านผู้ชม
มันคงไม่ว่องหรอก
แค่วมันจะหว่องหรือเปล่า ปลูกข้าวโพดหนามากนึกว่าปลูกข้าวนะฮะท่านผู้ชมขา
ยังนึกว่าปลูกข้าวเลยนะ แล้วหนูเอาไปกินเนาะ โอ้ย
กูว่ามันจะหว่องแล้วเนี่ยโอ้ยเลิศ
โอเค
สวยได้หันมานี่กำลังดีเลย
กำลังสวยเนี่ย
ถ้ารอให้หมอยมันแห้งรับรองว่าแย่แน่ๆเลย
ไป
เนาะ
ได้สองอัน
เฮ้ยหอมเลยหอมด้วยท่านผู้ชมดูดิ ดูสิ เต็มถุงเลยท่านผู้ชม เนี่ยไอตัวดำใช่ไหม
ข้าวโพดข้าวเหนียว
เนี่ยท่านผู้ชมว่ามันแก่หรือว่ามันอ่อน
ไปดูฟักทองยักษ์
จะไปดู ตามมาดูฟักทองยักษ์นะคะ
ห้ามเก็บนะลูกเนี้ย
โอ้ยไม่เอาเลยถ้าไม่อายไม่
<laughs>
อายเขา
มันเนาะ
อุ้ยดูมะเขือที่ทำไมลูกใหญ่เอ้ยอะไรนะพริกทำไมลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
ฟักทอง เป็นไง
นี่ฟักทองฟักทองนะคะ
นู่น
ฟักทองอุตส่าห์ไปขโมยมานะทำไมฟักทองมันขึ้นมาอยู่อย่างเงี้ย
นู่น <laughs> มัน featuring กัน
อุ้ยดูข้าวโพดเจ้สิคะ
มันเลื้อยไปตรงไหนถึงไหนถึงกัน
ข้าวโพดอะไรนั้นนึกว่าปลูกข้าวเนี่ยเห็นไหม
นะ
นี่คือป่าข้าวโพดนึกว่าปลูกข้าว
นึกว่าปลูกข้าวป่าข้าวโพดพี่เนี่ย
อันนี้เจ้อันนี้มันได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
มันใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก่นะเนี่ย
ยัง อันนี้เนี่ยได้เนี่ย
เอาลงมาซิไหนแกะให้ดูซิเอามา แหกให้ดูซิเอาผักมา
อันนี้
เอาผักมาถือให้ นี่นะคะตัดข้าวโพดแล้วจะแหกให้ดูนะคะว่าจะมันจะแค่วหว่องหรือมันจะแค่วไม่หว่องนะคะท่านผู้ชม
มันคงไม่ว่องหรอก
แค่วมันจะหว่องหรือเปล่า ปลูกข้าวโพดหนามากนึกว่าปลูกข้าวนะฮะท่านผู้ชมขา
ยังนึกว่าปลูกข้าวเลยนะ แล้วหนูเอาไปกินเนาะ โอ้ย
กูว่ามันจะหว่องแล้วเนี่ยโอ้ยเลิศ
โอเค
สวยได้หันมาให้มันเจอแดดเห็นไหม
โอเค
เออได้ดีงาม
โอ้ยก็อันนี้กำลังสวยกำลัง
กำลังดีเห็นไหมเจ๊
ดีไม่แก่ไป
อวบขนาดนี้กำลังดีเลย
กำลังสวยเนี่ย
ถ้ารอให้หมอยมันแห้งรับรองว่าแย่แน่ๆเลย
ไป
เนาะ
ได้สองอัน
เฮ้ยหอมเลยหอมด้วยท่านผู้ชมดูดิ มันบอกสวยป่ะจ้า เจ๊ก็เก็บนะคะ แต่อีเจ๊เก็บไปได้แล้วก็สอบหนึ่งนะคะแดกไม่ไหวแล้วนะคะ
นี่ไงผักขม จะเอาไปปั่นเหรอผักขมมันก็ระวอผักขมจีนรุ่นไปยอดใหญ่นะ
ผักขมไทยเหรอ
อันนี้เป็นผักขมไทย
อันนี้ก็เลิศอยู่
โอเคอันนี้ก็ได้อยู่
อันนี้ก็ได้อยู่เห็นไหมคะอุ้ยดีงามชัดนิ่งๆค่ะนิ่งๆค่ะเพื่อนๆจะได้เห็น
อันนี้
นี่นะคะอู้ข้าวโพดข้าวโพดจ๋าข้าวโพดจ๋าโอเค
เอาไป
thank you ค่ะ ไปกลับบ้านเฮา นะคะ นี่
พี่ไม่เห็นนะนั่นน่ะ
ทำไมไม่เห็น ถ้ามันต้องดูน่ะ เนี่ยฉันเห็นอวบๆหลาย
เดี๋ยวต้องเอาน้ำมารดมัน
นี่ เจ๊อันนี้มันแก่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ไหน
ข้างในนู่นน่ะมันแก่ถ้าไม่งั้นมันแข็งไม่ทันนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออใช่
นั่นน่ะ มันเหี่ยวแล้วน่ะ
ใช่
ไม่เชื่อฉันเนี่ย
ใช่ใช่
นี่เห็นไหมมันแก่จนมัน
มันอ้าแล้วเนี่ย
แก่จนมันเหลือโอ้ดูสิว้าว อุ้ยอร่อยเลยนะอันนี้ข้าวโพดเทียนนะที่บ้านฉันเรียกอ่ะเนาะ
ไม่มันก็ข้าวโพดข้าวเหนียวนั่นแหละมันผสมกับไอ้ข้าวโพดเทียนแล้วก็ข้าวโพดไอ้สวิต
เอาเหรอ อ๋อ มันโพสจะลิงมัน featuring กันใช่ไหม
แล้วก็มัน featuring กันเลยกลายมาเป็นสภาพเนี้ย
ใช่ไหมฮะ เนี่ยไม่เห็นนะฮะ
อือฮะ
กูว่ามันจะแก่ทิ้งเยอะอยู่นะเนี่ย
มันคันไงพี่ก็เลยไม่บุกเข้าไป
ดูสิ ใช่ไหม
อือฮึ
เนี่ยอันนี้ก็น่าจะได้เนี่ย
ไหนคะ
ได้ไหม
ไหน
ได้ก็แค่ข้าวโพดเนี่ย ไอ้ข้างล่างมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะเห็นไหม
มันก็เหี่ยวสิเพราะว่ามัน
เนี่ย นั่นน่ะในมือนะมือชี้อยู่นั่นน่ะมือชี้อยู่นั่นน่ะ
หนาวแล้วไง ยังหมอยมันยัง
นี่
ขาวอยู่
หอยหมอยมันเหี่ยวแล้วเนี่ย
อันเนี้ยนะ
เหี่ยวหรือยัง
ไม่มีเม็ด
อ่ะและอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ไม่มี
นี่ อุ้ยนู่นข้างบนน่ะนู่นข้างบนนู่น
เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เอออันนี้น่ะได้เนี่ย
เห็นไหมล่ะ ค่ะท่านผู้ชมขา
อันนี้น่ะได้
ได้ทั้งสองฝักเลยนะท่านว่า
อันนั้นปล่อยมันก่อน เพราะมันไม่มีเม็ด
ใช่ไหม เอามานี่ จะได้หรือเปล่านะเจ๊
มันปลูกไอ้นี่ทีเกินแล้วน้ำไม่มีมันก็เลย
จะแค่หว่องหรือเปล่าฉันว่าน่าจะแค่หว่อง
เขี้ยวนะไม่วองหรอกแต่มันไม่เต่ง
มันจะไม่ตึงใช่ไหมฮะ
เพราะมันไม่ตึงเพราะว่าน้ำไม่พอโอ้ยยังอ่อนมากเห็นไหม
แปลกเนาะอันหนึ่งก็อ่อนอันหนึ่งก็ไม่อ่อนเนาะ
เออ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวเลยเนี่ย
ใช่ไหมพวกกินได้อยู่มั้งเอาไปผัดได้อยู่มั้งเนี่ย
ได้ เอาไปผัดแต่กำลังหวานเลยแหละ
เนาะอ่ะไม่มีมือแล้วไปโอเคนะคะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ
นี่ไงค่ะผักโขมค่ะ
เอามาหว่านเขาไว้
นี่ไง เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเหมือนผักโขมบ้านเราหรือเปล่าท่านผู้ชม
นี่แหละของดี
กินกับน้ำพริกเนาะ
โอ้ยแซ่บเบิร์ด
กินกับน้ำพริกบ้านเรา
พี่เอาไปทำแกงเลียง
นี่นะคะ
ไป
อ้าวหลุดมือแล้วแค่นี้แหละไป นี่นะคะอีเจ้เก็บมาแล้ว
อร่อย อันนี้อร่อย
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเดี๋ยวฉันจะต้มอย่างนั้นเลย
เออใช่
เพราะว่าถ้าต้มไปมันจะแก่เดี๋ยวไปดู
ตอนต้มเสร็จเนาะแล้วก็มากินให้ดูด้วย
เดี๋ยวไปดูถุงอีเจ้สิอีเจ้ได้กี่โลไหน
30 กว่าฝัก
นี่นะคะอีเจ้ได้เต็มถุงเลยท่านผู้ชม
ยังเก็บไม่หมดโหเต็มถุงเลย
ป๊า
ฟันเหรอ
ด ดูสิ เต็มถุงเลยท่านผู้ชม เนี่ยทั้งบรอกโคลี่ทั้งใบบักบวบทั้งดอกบักบวบทั้งยอดบักบวบ อันนี้พริกตัวดำนี่แกะให้เพื่อนดูหน่อยสิไอตัวดำใช่ไหม
ได้ไหม ข้าวโพดข้าวเหนียว
เนี่ยท่านผู้ชมว่ามันแก่หรือว่ามันอ่อน
แก่แล้ว
แก่หรืออ่อน กินได้ไหม
ฮะ กินนะกินได้เอา
เอามือเคาะๆดูสิมันดังป้องๆนะฉันว่า
ไปลองไหมครึ่งนึง
ไม่เอากลัวมันจะแข็งแข้วหักนะ
พี่ก็กลัวเธอโยนทิ้งไอ้หักนะไม่หาเอายอดเอาไปปลายเพราะว่าไปปลายมันจะอาจจะยังไม่แข็ง
นี่นะฮะ
นี่
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
เนี่ยตรงนี้อาจจะยังไม่แข็ง
ใส่ถุงลงมา thank you นะคะ สีแดงนะฮะ
เหมือนเทียนเลย
<laughs> โอเคค่ะ
เหมือนแป้งเลยอะ
เนี่ยได้เยอะเลยเชียว เห็นไหม จะกินยังไงหมดเนี่ยแจกยายกุ้งเหรอหรือยังไง
ใครจะเอาก็เอา
มันแจกชาวบ้านเนาะ
มันเป็นอย่างนี้ไงสภาพมันเนี่ย มันไม่เต็มฝักอันนี้ยังสวย
มันก็สวยอยู่นะ
อันนั้นยังสวยอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นสภาพอย่างเงี้ยเบิร์ต
มันตรงปลายมันเป็นแค่ตรงปลายตรงต้นเนี่ยมันก็ตรงต้นเนี่ยมันก็อวบเลยเห็นไหมล่ะตรงต้นมันก็อวบนั่นเห็นไหม
เห็นไหม มันก็ได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยมันไม่สมประกอบเนี่ย
มัน ไม่พออาหาร
อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหักกันแล้วก็ได้แค่เนี่ย
มันก็เลิศอยู่ ก็ได้ก็พอกินก็ดีกว่าไปซื้อเขาอยู่หรอก
ก็ถ้าพอได้ซื้อเขาพอได้กินอยู่มันไม่สมประกอบไงเนี่ย
เนาะใช่ไหม พอได้กิน นะ
เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่แก่เอ้ยอันนี้สวย มันก็ยังไม่ทุกอันนะ
ไม่ได้ขี้เหร่นะเห็นไหมดูสิอวบเชียวอันนี้เห็นไหม
สวยสวยสวย
สวยทุกอันเลย
บางอันมันก็โอเคอยู่อันนี้ล่ะดูสิ เนี่ย
อ๋ออันนี้ไปผัดได้เลย
เอ้ยนี่
นี่เอาไปผัด
เป็นข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนผัดได้เลยนะคะ
ต้มจิ้มน้ำพริกแล้ว
ใช่ไหมโอเคค่ะโอเคค่ะ พี่น้อง นี่คือข้าวโพด ที่มันเป็นสีแดงๆนะที่เอามาต้มนะ เขากลายเป็นข้าวโพดเทียนนะ แล้วมันมีความแข็ง นุ่มหวานอร่อยอ่ะ ทำไมมันเปลี่ยนสีอ่ะตอนแรกมันเป็นสีแดงเดี๋ยวจำได้บ่ มันไปเปลี่ยนสีแบบนี้ดีจังเลยอร่อยอยู่นะหวาน หวานนิดหน่อยจะมีความเหนียวแล้วมันเหมือนข้าวเหนียวเลย